นึ่งปลาตำแจ่ว นึ่งปลานิล นี่แจ่วพริกดิบ ปลาแดกตอนใหญ่ๆ ครับผม ปลาแดกปลาขาว ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อครับ ว้าว อลังการงานสร้างต้องแพรวา นี่ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลามาจากแม่น้ำเสลภูมินัด เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม จ้ำแจ่วปลาแดก อู้ ปลาแดก ข่อยก็ยังอยากฉีกปลาแดกแท้เนาะ ข่อยสิไปหาหมอ
ฟ้าวนำตาหน่อยเด้
กินข้าวแต่เช้าจักหน่อยพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า มากินข้าวนำกัน บ่ทันได้อาบน้ำ ฟ้าวนำตาหน่อย ตาหน่อยลาวสิไปหาหมอ พี่น้องจ้า ตำแจ่ว ตำแจ่ว ตำแจ่ว
อย่าไปแกะ อย่าไปแกะ
ฉีกก่อน เฮ้ย แดงจึ่งขึ่ง
กินนมบ่
มา มา มา
กินนมบ่นี่ บ่กินบ่
เพิ่นกินข้าวหัวตะไปบางนึงนี่
บ่เอาบ่
มาจ้าพี่น้องจ้า นึ่งปลานิล ตากปลาค่อไว้ สิทอดมื้อแลงให้ตาหน่อยมื้อแลง จ้ำ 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 มา มา นึ่งปลา
อย่าไปแกะ อย่าไปแกะ อย่างลูกกินทอดไข่ กราบสวัสดีครับ กับอันวิวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวกับนึ่งปลา ยัง
หยัง
เอายัง
ฮ้อน ไม่ ฮ้อน ฮ้อน มาหาแม่
มา
มาติ
มากิน กับมากิน
เอิ้นย่ามากินข้าว
แม่มากินข้าว มากิน
มากินข้าว อีกให้ย่านั่งนำ
กินข้าว
กินข้าว
เฮ็ดหยังกินน่ะ คือบ่ไปเบิด
นึ่งปลา
เอาไปนั่งนำนี่
มา
นี่ให้ย่านั่งนำ
แม่ถอยให้ย่านั่งนำ
แม่มันนั่งเหมือนกันอยู่ดอก นี่ นี่ มันฮ้อน
มันฮ้อน นี่ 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 ให้ย่านั่งนำ ย่าบ่เห็นหุง ย่าบ่เห็นพาข้าว เออ ลงไป
มันกินข้าวแล้ว นี่กินข้าวแล้ว
เฮ็ดให้แต่เช้า
โอ้ย
มากินข้าวนำกัน
กินกับหยังเนาะแพ้
นึ่งปลา
เพิ่นได้หยังกิน เจ้าได้หยังกิน
นี่ปลาไหม
ปิ้งตับไก่นะกูกิน
พี่ปลาอ่อนๆเนี่ย ไปฟ้าวกินกัน ไปหาหมอพี่น้อง
มือเว้นห่อเมียง
เขานัดจะมา
เออ
ห่อเมียง
เขาบอกให้กินข้าวเลย
มา เจ้าคือกินทัน
ไปหิวเนาะ เพราะว่าเขาจะเอ็กซเรย์เขาบอกให้กินข้าวเด้
โอ้เอ็กซเรย์กินได้ บ่แม่นเจาะเลือด
เอ็กซเรย์เนี่ยตัวเขาบอกให้กินข้าวมันก็เห็น ปลาเห็นหยังหมด อีหลี
มันเปีย ข่อยฟ้าวน้ำไอ้หน่อย
นั่นเขาสำลา
แม่ ฮะนี่ยังเกาะ
ผักก็บ่ใส่เบิด
ไม่ใส่มือกัน
มันหลาย
มันหลายนี่เจ้ากินหมดเป็นหยัง เอ้ากินปลาเนี่ย
ข่อยฟ้าวน้ำไอ้หน่อย
เข้าตอนเช้าหรือเปล่า แต่เก่าคือเข้าตอนแลง
ไปเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เขาให้กินข้าวอยู่บ่
ฮะ
ไปเอ็กซเรย์เขาให้กินข้าวอยู่บ่
โอ้ยก็กินเลยเนาะ
เจ้า
ตาผู้ใดอยากทำความสะอาด
ค่ะ
ข่อยจะปลูกดอกไม้
เฮ็ดเป็นสวนหย่อม
ปลูกน้ำมันหก
ปลูกมันงามนะแม่
ปลูกผักหอม
ปลูกผักหอม
ปลูกผักหอมบ่ได้ ไก่ตอด
ไก่เคียได้ล่ะ มันอันนั่น แล้วน้อยก็ปล่อยไก่คนก็ ลงหากิน
ลงหากิน จ้างซะมันสิลงมาหากิน เอ้าบ่กินปลาเลยอีแม่มันไก่บ่
สวยจังสิกิน
ก็กินข้าวบ่
กูปั้นกินแล้ว
อ๋อ งานแล้วกินข้าวแล้วพี่น้องไปเฝ้า ขอเบอร์หาไผเด้อ
ปลาแดกงาม
มาแต่ไหน
ก็เจ้าสินั่นล่ะเจ้าเก่าแพ้ล่ะ ก็เจ้าข่อยเอามาขายนั่นเลย
เบิดล่ะ
บ่แล้วพุ่น
อยู่เฮียนยายเจนบ่
บ่แล้ว
ฮะ
บ่อยู่ตลาดอยู่ตลาด
อยู่ตลาด
เจ้ายี่เอาเจ้าก็ตักไปที่ล่ะ
ไม่เนี่ย
แค่เจ้าอยากมา มีกระปุกหนึ่งแบ่งกัน ตวงนี้ดี
อะไรมันตวงอะมันยังแซ่บปลาแดก
กินมื้อนี้บ่ถนัด กินขี้ซ้ายบ่ถนัด โอ้แซ่บคักพี่น้อง นึ่งปลาลำเจ้า
ตักปลาไปอยู่
มื้อแลงทอดปลา แดงอ่องตอง จับหนังลอกมันตัว ฮะ แมงวันหัวเขียวก็มี อีหยัง
อย่ามือ
อย่าไปทุบ มันช่วยจังหนึ่งอีก จะใบเขา
แซ่บ
ใบพระบ่ รู้จัก
มันบ่เค็ม
มันพอดีเนาะ ปลาแดกห่าลางเจ้าเค็มกินบ่ได้
นั่นหางกู ใส่อันนั่น ใส่อัน ไว้ตั้งปีแล้ว ปลาแดกน้ำท่วม เอามากิน มันก็เค็ม
เอา มันว่ำเห็นไหม
อันนี้มันบ่เค็มแหม มันพอดี
มันพอดี
เอาถุงขยะครับ
ตำบักพริกดิบ
เอา
ถุงพลาสติก
มาแต่ไส
เก็บได้แม่ เก็บเผา
เอา
เผาซุมื้อ
มันถอดยอดเอาตัวซื้อ
เออ
เอานั่นใส่ เอาปุ๋ยใส่
จังน้อยก็ได้กินหมาก
เฮ็ดเป็นบวก เฮ็ดเป็นบวก เอาฝุ่นใส่ให้หัง บักม่วงน้อยหรือบักม่วงใหญ่เหรอ
ม่วงหวาน
ฮะ
ม่วงหวาน
ม่วงหวาน
ม่วงหยังบ่รู้
แต่แพ้ซื้อมากินน่ะ ไม่ยังม่วงดีๆ นั่นแหละ
คันบักม่วงน้อย ลกมันถิ่มโลด
บ่แม่นม่วงน้อย ม่วงน้อยบ่ได้ซื้อกินเลย
ม่วงหน่วยใหญ่ๆ แหม